สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา200บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่มินได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300บาทเหมือนเดิมนะพี่นะ3องค์400บาทเหมือนเดิมครับผม มีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะเก็บเงินปลายทางครับผมไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดครับผมช่องทางติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจองค์ไหนครับผม ผมได้เปลี่ยนแปลงใหม่แล้วพี่เนาะของผมจะไม่เป็น EP นะพี่นั้นตั้งแต่เริ่มปีใหม่มาเนี่ย ของผมจะเขียนเป็นวันให้นะพี่นะอาจจะได้ไม่ต้องสับสนกันเนาะจะได้ดูว่าเป็นของวันนี้วันนี้ช่วงเช้าช่วงเย็นอะไรแบบนี้นะพี่นะแจ้งผมเป็นวันที่แล้วก็เป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นอย่างเงี้ยผมจะได้ เช็คพระให้ถูกนะพี่นะว่าพี่ว่าพระองค์นี้อยู่ไหมอะไรอย่างนี้นะพี่นะลองดูนะแต่ผมอาจจะขึ้นไว้ให้ทางหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะพี่นะวันที่กับเป็นรอบเช้ารอบเย็นอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะสำหรับ EP นี้ครับผมเดี๋ยวมาเริ่มเป็นเหรียญหลวงพ่อวันนะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวันเป็นเหรียญ เขาเรียกเป็นเหรียญกฐินนะกฐินอะไร663นี่หลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรครับผมนี่ ได้มาเดิมๆบ้านๆแบบนี้เลยนะเห็นไหมเนี่ยคราบวงคราบเบ้าก็ยังมีให้เห็นเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบ ทางหลวงพ่อวันนะครับผมนี่หลวงพ่อวัน วัดคลองคูนครับผม จังหวัดพิจิตรครับผมนี่ ครับเป็นเหรียญหล่อนะเขาเรียกเหรียญหล่อนะ ถ้าเรียกผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะพี่นะบางที ผมก็ไม่ค่อยได้แม่นเท่าไหร่นะครับผมนี่เห็นไหม กฐิน63เห็นไหมดูคราบวงคราบเบ้า นะครับ นะครับผมเนี่ย200 บาทครับผมเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพระใช้งานจริงๆนะพี่นะเห็นไหมเลี่ยมใช้งานคราบเหงื่อคราบใครก็ตาม นี้เลยนะพี่นะนี่200 บาทครับผมรายการที่1ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่2เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนครับผมแล้วก็ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมก็2องค์400 2องค์ไม่ใช่400 2องค์300 3องค์400 บาทครับผม นี่ เผื่อพี่ท่านใดถูกใจหลายองค์แล้วพี่นะ ชื่นชอบหลายองค์เนี้ย โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยครับผมถ้า แอดไลน์มาแล้วผมยังไม่ตอบช้ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะพี่นะบางทีก็ต้องเป็นไปตามคิวนะพี่นะ นี่รุ่นนี้ก็จะเป็น อะไรสร้างตึกพยาบาลนะพี่นะปี21ครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนครับผม นี่รายการที่2นะพี่นะ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะพี่นะ นี่เป็นเหรียญเก่าๆหลวงพ่อปานครับผม นี่ครับ เหรียญนี้รายการที่3ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่4นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะนี่รายการที่4ครับผมรายการนี้ ครับรายการที่4ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องรายการที่5นะครับ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องรายการที่5ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นรายการที่6เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินสีห์วัดสุทัศน์นะพี่นะ นี่รายการที่6ครับผม นะครับนี่รายการที่6ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญเจ้าคุณนอรายการที่7เป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะพี่นะ ปี15ครับผมรายการที่7ครับผม นะครับนี่ รายการที่7ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหันข้างเจ้าคุณนอรายการที่8 ครับนี่รายการที่8ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่9องค์นี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็น พวกกลีบบัวหรือว่าอะไรนะพี่นะเนี่ย นี่ครับผมเนี่ย รายการที่9แล้วพี่นะรายการนี้ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะพี่นะเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกครับผม ปี2525ครับผม รายการที่10นะพี่นะ เหรียญอะไรล้อสอ200นะพี่นะนี่ ครับนี่ รายการที่10ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่11เป็นพระ เนื้อผง หลวงพ่อทบนะพี่นะหลวงพ่อทบวัดชนแดนนี่ รายการที่11ครับผม ครับนี่รายการที่11ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่12เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงพร้อมตลับนะพี่นะนี่ พร้อมตลับใส่มาแบบนี้เลยครับผม รายการที่12ครับผมรายการนี้ ครับนี่รายการที่12ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่13เป็นพระศิวลีครับผม รายการที่13ครับผม ครับนี่รายการที่13ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระกลีบบัวรายการที่14นี่ครับนี่รายการที่14ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญ เขาจะเรียกเหรียญล้อแม็กหรือเปล่านะพี่นะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผม รายการที่15นะพี่นะ นี่ครับนี่ รายการที่15ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่16ครับผม นี่ครับรายการที่16ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่17นี่ครับนี่ รายการที่17ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่18เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะพี่นะ นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงรายการที่18ครับผม ด้านหลังแทบไม่เห็นอะไรแล้วนะพี่นะเนี่ย นี่ครับ องค์นี้รายการที่18นะพี่นะ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่19เป็นเหรียญรุ่นช้างคู่หลวงพ่อเงินกับหลวงพ่อเดิมครับผม นี่ครับรุ่นช้างคู่นะพี่นะ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรเดี๋ยวผมเขย่าก่อน อ๋อองค์นี้ กิ่งไม่ดังนะพี่นะนี่ รายการที่20กิ่งไม่ดังนะ เป็นปี43ครับผมนี่ ดูว่ารุ่นนี้ไม่มีกิ่งนะพี่นะ ไม่น่าจะมีกิ่งนะรุ่นนี้ครับผม200 บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้ารายการที่21ครับผม นี่ครับ รายการที่21ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่22ครับผม กิ่งรายการที่22นะพี่นะ กิ่งยังดังอยู่นะพี่นะ นะครับรายการที่22ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระมเหสวนรายการที่23ครับผม นะครับนี่ รายการที่23ผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระนางพญาองค์นี้นะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นาเนี่ย รายการที่24ครับผมนี่ นะครับ รายการที่24ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่25เป็นเหรียญหลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุธนี่ปี66นะพี่นะ เหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธครับผม นี่ นะครับ ที่สร้างกุฏิสงฆ์นะพี่นะ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะ นะครับเป็นเนื้อทองแดง ปี2566นะพี่นะ200 บาทครับผมหมายเลขที่25ต่อไปเป็นหมายเลขที่26เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสครับผมหมายเลขที่26นะพี่นะ ครับหมายเลขที่26ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่27ครับผม ครับ หมายเลขที่27ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่28ครับผม นะครับหมายเลขที่28ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระลีลาเนื้อดินหมายเลขที่29นะครับผมเนี่ย หมายเลขที่29ครับผม นะครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่29ต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายครับผมหมายเลขที่30ครับผมเป็นพระโคนสมอครับผม นะครับนี่หมายเลขที่30ครับผม200 บาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแคสไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ